สบายดีพ่อแม่พี่น้องชาวเน็ต พ้อกับข้าพเจ้าบ่าวคำคนบ้านป่า มื้อนี้ลงมาบุง บุงกลางแม่น้ำของเนาะ บุงกลางแม่น้ำของมาใส่หม้อ ใส่หมอง มาหาปลาในบุง มื้อนี้ถืออุปกรณ์มากินข้าวในคลองด้วย ของสิพาไปเบิ่งผู้ใส่หมองมาเนี่ย ปอกหมอง จักสิถืกปลาน้อยหลายปานใด กำลังกาง นี่ผู้ใส่หมอง <laughs> อันคนใส่หมอง คนทางไหนอีกคนหนึ่งเพิ่นพี่คนนี้ มองประมาณสี่ด่าง โอ้หินตัวนี้งามว่ะ มีมองใหญ่สองด่างมองน้อยสองด่างนี่แหละ หินงามพี่น้องได้แล้ววะอุ้ยจิปิมเลยอุ้ยเลิกประมาณสิบเมตร มันบรรยากาศยามแลงกลางแม่น้ำຂອງ นี่เห็นตัวนี้งามไหมง่อยนี่กลางน้ำตีนน้อยๆทั้งเทิงมันใหญ่ มันกิ่วกันไปต่ออีกดังหนึ่งบนธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์หินกลางบุงคลิปนี้พอสำนี้แล้วพี่น้องขอบใจที่เข้ามาเบิ่งจนจบหน่อยต่อคลิปเอ่อตอนยามตอนเป็นยามบาย.